สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาพับริบบิ้นเหรียญโปรยทานรูปดาวนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะพาพับแบบ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ด้านหน้า ก็จะเป็นดาว5แฉกแบบนี้นะคะ ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็จะสามารถใส่เหรียญที่หลังได้ อุปกรณ์ของเราก็จะมีริบบิ้นเบอร์ 2 ความยาว 33 นิ้วจำนวน 1 เส้นนะคะ ด้านหนึ่งตัดปลายแหลมอีกด้านหนึ่งก็ตัดตรงแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ถัดมาก็จะเป็นกรรไกรสำหรับตัดริบบิ้นส่วนเกิน แล้วก็เหรียญสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่จะทำเหรียญโปรยทานนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากริบบิ้นปลายด้านที่ตัดตรงนะคะ ให้เรานำมาเนี่ยค่ะ พับแบบนี้นะคะ เหมือนผูกริบบิ้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะใส่เหรียญในขั้นตอนแรกนะคะ ก็สามารถใส่เข้าไปในตรงนี้ได้เลยตอนที่เราผูกริบบิ้นเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปข้างในแบบนี้ได้เลย ใครที่จะใส่ทีหลังก็ นะคะ ก็พับเหมือนกันนะคะ สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ริบบิ้นตัวนี้ที่เกินออกมานะคะ สามารถตัดทิ้งก็ได้หรือจะพับเก็บแบบนี้ก็ได้ ถัดมาเราจะเนี่ยค่ะ พับริบบิ้นด้านยาวเนี่ยค่ะ ไปด้านหลังตามแนวริบบิ้นของเขาเลยนะคะ พับไปด้าน จากฝั่งซ้ายมือมาขวามือนะคะ แล้วก็พับเฉียงขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกริบบิ้นค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะพับขึ้นไปอีกรอบนึง หรือเพื่อนๆคนไหนที่ใส่เหรียญในขั้นตอนแรกขั้นตอนต้นเมื่อกี้นะคะ ก็สามารถเนี่ยค่ะใช้ปลายริบบิ้นสอดเข้าตรงนี้นะคะ เพื่อทำการล็อกเหรียญให้แน่นขึ้นได้นะคะ หรือจะไม่ใส่เหรียญก็สอดแบบนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นการล็อกชิ้นงานตรงนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 เราก็จะได้มุมมา 5 มุมนะคะ ขั้นตอนถัดมาเราจะทำแฉกดาวนะคะ ชั้นที่1นะคะ โดยเราจะให้เส้นริบบิ้นนะคะ ชั้นที่1นะคะ ให้ริบบิ้นชี้ไปด้านบนเสมอนะคะ เรามาเริ่มแฉกแรกกันเลยค่ะ บิดริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้าค่ะ แฉกที่2นะคะ ก็ตามแนวริบบิ้นที่เขาพาดมาเลยค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับไปด้านหลัง แล้วก็พับ ลงด้านหน้าแบบนี้ แฉกที่3นะคะ ทำเหมือนเดิม พับไปด้านหลัง ค่ะ พับมาด้านหน้า แฉกที่4นะคะ พับบิดไปด้านหลังนะคะ พับลงด้านหน้า แฉกที่5ค่ะ พับไปด้านหลังนะคะ บิดริบบิ้นไปด้านหลังแล้วก็พับลงด้านหน้าแบบนี้นะคะ ปลายเขาก็จะมาจบที่แฉกที่1เราก็จะได้เนี่ยค่ะ ดาว5แฉก5มุมแล้วนะคะ ชั้นที่2นะคะ เราจะให้ปลายริบบิ้นค่ะชี้เข้าหาตัวเราเสมอนะคะ ค่ะ เราก็จะทำการบิดริบบิ้นนะคะ ให้เป็นรูปโบคว่ำแบบนี้ สอดเข้าไปที่แฉกดาวชั้นที่1ของเรา ค่ะ แฉกที่1นะคะ แฉกที่2ก็ตามแนวริบบิ้นที่เขาชี้มาเลยค่ะ บิดเหมือนเดิมนะคะ ทำเป็นรูปโบคว่ำแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าที่แฉกริบบิ้นชั้นที่1ที่เราทำไว้ คล้องไปที่แฉกได้เลยค่ะ ตรงนี้เราจะไม่กดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะเขาจะเริ่มนูนนูนขึ้นเป็นหลังเต่าแล้ว สำหรับ แฉกที่2ของชั้นที่2นะคะ แฉกที่3ทำเหมือนเดิมค่ะ ค่ะทำ บิดริบบิ้นโค้งเป็นรูปโบคว่ำนะคะ แล้วก็คล้องไปที่แฉกชั้นที่1กลีบที่3แล้วนะคะ กลีบที่4ทำเหมือนเดิมค่ะ บิดแล้วก็คล้องไปที่แฉกชั้นที่1แฉกที่5ค่ะ บิดเหมือนเดิม ค่ะ เราก็จะได้นะคะ ดาว2ชั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำชั้นที่3กันนะคะ ชั้นที่3เราก็เหมือนเดิมค่ะ จับงอนะคะ ให้เป็นรูปโบคว่ำเหมือนเดิม แล้วเราก็ใช้ปลายริบบิ้นค่ะ สอดเข้านะคะ ตรงนี้เลย ค่ะ ปลายเขาก็จะมาโผล่ ดึงให้กระชับค่ะ แฉกที่2นะคะ ทำเหมือนเดิม ค่ะ จับเนี่ยค่ะ รูดปลายริบบิ้นโค้งงอแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้า นะคะ ช่องตรงใต้เส้นของเขาเนี่ยค่ะ แฉกที่2ดึงให้กระชับค่ะ แฉกที่3นะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าตรงนี้ได้เลย ค่ะ แฉกที่4นะคะ ค่ะ สอดเข้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ แฉกที่5นะคะ ค่ะ โค้งงอเหมือนเดิมนะคะ ลักษณะเดิมแล้วก็สอดเข้าเนี่ยค่ะ ตรงมุมตรงนี้นะคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินออก ค่ะ แล้วก็จะได้แฉก ริบบิ้นที่สวยงามนะคะ5แฉกแฉกใครแฉกมัน ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่จะใส่เหรียญตอนท้ายนะคะเราก็สามารถใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย หามุมนะคะ ก็สอดเข้าที่ ตัวนี้ค่ะชั้นที่1ที่เราทำไว้ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะใส่เหรียญที่หลังแต่เหรียญที่ได้ก็ค่อนข้างแน่นอยู่นะคะเนี่ยค่ะ เวลาโปรยก็ไม่หลุดนะคะ ค่ะแล้วก็เวลาเอาเหรียญออกก็จะเอาออกได้ง่ายค่ะ งานรูปดาวของเราก็จะอยู่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ซึ่งใน การทำแบบนี้นะคะการพับ รูปดาวแบบนี้ก็จะเหมาะสำหรับงานใส่เหรียญที่หลังหรือว่างาน DIY นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ